กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดหัวใจหรือกดถูกใจนะคะคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดหัวใจเยอะๆสามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะและเว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นไวมากๆเลย จะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPESMM นะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ และแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะของเอ่อ TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้กันได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยเนาะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ อ่ะนำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสอง บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะนะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จะแค่ ห้า หัวใจเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก หัวใจเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านหลังเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยเนาะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ